จำหน่ายอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิด แล้วก็เสื้อยืด แบรนด์ที่จำหน่ายตอนนี้ก็มีมวยไทย แก้วสำริด แล้วก็ Siam Thaiboxing ค่ะ พนักงานให้บริการดี คือสอนขั้นตอนการใช้ทุกอย่างรวดเร็วทันใจดีค่ะ